สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะดัม บวดระเบิดโบดนะครับ ครับวันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นทำกับข้าวกันนะครับ วันนี้เราก็จะทำ เจน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งเผา หรือกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับไปติดตามไปดูกันเลยว่า กุ้งเผาเผายังไงครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดทำยังไง ไปเลยครับ ไป ไปแล้วแม่ <laughs> เอาละครับ ถึงขั้นตอนทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับ วัตถุดิบก็จะมีนะครับ มีพริก นี่เป็นพริกขี้หนูพริก อะไรก็ได้ ก็แล้วแต่ที่มีที่บ้านนะครับ ก็มีกระเทียมครับมะนาวรากผักชีนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะใส่นะครับ ใส่รากผักชีนี่ครับ ใส่ไปเลยแบบนี้เลย ใส่กระเทียมครับกับพริกนะครับ ใส่ไปเลย โอเคครับ เมื่อเราใส่วัตถุดิบแล้วนะครับ เราก็จะปรุงไปทีเดียวกันเลย เราก็จะใส่เกลือ นิดนึงนะครับ นี่ครับนิดเดียว จะใส่น้ำปลานะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใส่ ผงชูรสนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อความแซ่บนัวไปเลยจะใส่รสดีนะครับ เพื่อความแซ่บนัวเช่นกัน พอ เสร็จแล้วเราก็ไปเติมน้ำอุ่นนะครับ เติมน้ำอุ่นใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ1ช้อนโต๊ะ ก็นำไปปั่นนะครับ ปิดฝานำไปปั่น ครับ แล้วก็เครื่องปั่นแล้วเราก็กดปั่นเลยครับ จะเอาหยาบเอาละเอียดก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะบีบมะนาวใส่นะครับ แล้วก็คนนะครับคนให้เข้ากัน ชิมครับ เปรี้ยวครับแต่ยังไม่เป๊ะ ใส่น้ำปลาอีกนิด ชิมครับ ยังไม่ได้ น้ำตาลอีกหน่อยครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายนะครับ ก็จะโอเคก็จะได้แล้ว เผ็ดเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดหวานกลมกล่อมเค็มแปร่ม ครับนี่มือดังมือดังคนดังเลยครับคนดังคนดัง
คนดังครับคนดังคนดัง
คนดังครับ คนดัง คนดัง ครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเผากุ้งนะครับ ก่อนเผากุ้งนี่อันดับแรกเลยนะครับ หลายคนอาจจะลืมนะครับ อย่าลืมก่อไฟครับเป็นภาษาบ้านเราก็อย่าลืมดังไฟด้วยครับดังไฟก่อนนะครับ ดังไฟเสร็จแล้วก็มาล้างกุ้งนะครับ จัดใส่ภาชนะครับ แล้วก็พอ ใส่ภาชนะเราก็ใส่เกลือบางคนก็ใส่เกลือบางคนก็ไม่ใส่นะครับแต่ ผมใส่เกลือ ครับ มันจะได้นัวครับมันจะได้เอ็มแบบนัวๆครับ มาก็คลุกเคล้าให้เกลือมันเข้านะครับใส่อีกให้มันขาวโพลน ใส่อีกเลยครับเหมือนหิมะเลยครับ โอเคครับ แล้วก็จัดเรียงกุ้งเลยครับ จัดเรียงให้สวยแบบนี้ ทำไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนไฟอ่อน เอาครับแล้วก็คั่นเวลาตอนย่างกุ้งนะครับแล้วก็เพื่อนผมแชมป์กาดำ นะครับมาแล้วมาเปิด เราก็จะมาลอง กุ้ง แม่น้ำที่สั่งมานะครับนี่ครับครับ สดๆดิบๆเลยมาลอง กันดูนะครับ เอา แชมป์ลองก่อน
เราจะจิ้มซีฟู้ดก่อน
ซีฟู้ดก่อน เป็นไง
อืม
คือบ่
หวานเนื้อกุ้งหวานกับซีฟู้ดอย่างเด็ด
บ่
อืม
เดี๋ยวลอง นี่นะครับนี่ ลองโชยุกับวาซาบิครับวันนี้
นี่ วาซาบิวาซาบิ ว้าว
ขึ้นสมองขึ้นสมอง เป็นไง
ได้
นี่นะครับนี่ลอง
อร่อยอร่อย
ใช่ล้ำลึก ครับอันนี้ก็เป็นแบบขั้นเวลากินให้มึงว่า กินดิบได้เพราะว่ากุ้งมันสดอีหลีครับ
อร่อย
แซ่บแซ่บหลาย แจ้วเดี๋ยวแจ้วไปเลยซิมแจ้วมึง
อร่อยแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยเผ็ดอร่อย
อร่อยปากลำบากตูดนะครับร้านนี้ <laughs> บอกไว้เลย แล้วโซ เด็ดเด็ดเด็ด
แซ่บ number one number one
เอาครับไปครับไปเมืองกุ้งเผาครับวันนี้ไปเมืองกุ้งเผา ว้าวกุ้งเผาเราครับสีส้ม อารามงามแท้ ตามท้องเรื่องนะครับ ครับและแล้วก็ กุ้งเผาเฮาเรียบร้อย ตัวใหญ่ แน่น เปี้ยมึงอะโอ้ใหญ่เด้อ นี่นะครับ มาวันนี้ กินวันนี้ซิมเพื่อนแกะ ระวังร้อน มาเด้อกินกุ้งเด้อ มาเด้อนั่งมังก้อยกินกุ้ง
นะกินน้ำซีฟู้ด น้ำเยิ้มๆโอ้โห
เป็นไง
หวานฉ่ำ เนื้อกุ้งหวานฉ่ำ
นี่ครับ ซีฟู้ดต้องกินกับ ว่าอย่างว่าอันนี้เขาเรียกว่าอย่างไร
หัวพา
บะแม่น
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
อร่อย
สูตรอ่ะมื้อนี้ หัวกุ้งนะครับโซยไปเลย นี่โอ้โหมึงเลยครับ กล้ามใหญ่หัวใหญ่ กุ้งนี้ซื้อมากิโลละ350 บาทนะครับ2 กิโล ต้องขอบคุณพี่สาวและพี่ชาย ที่น่ารักด้วยนะครับที่หิ้วมาฝาก จากแดนไกล จะ หิ้วมาขายแหละหมูก็รับมาขายต่อ
ลองใส่วาซาบิดูก่อน
วาซาบิ ซีซาร์ซีซาร์
ที่ซาร์หน่อย
นะ แซ่บ เอาละครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะกินกุ้งอะไรต่อแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สาวกับพี่ชายนะครับที่ซื้อกุ้งมาขายให้นะครับขอบคุณมากกุ้งตัวใหญ่มากนะครับสดมากกินดิบก็สดอยู่เลยนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับว่าทำคลิปต่อไปแบบให้ดูไปเรื่อยๆนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย